สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ออกมาใส่หนูอีกแล้วครับ วันนี้เปลี่ยนแนวจะน้อยครับเอากรงมาครับกรงมาหาหลังนี่ กับดวงอีกเจ็ดหลังครับ เห็นห้อยกัดหญ้าอยู่นี่ครับพี่น้อง ห้อยกัดหญ้าผมนี่ใส่กรงนะครับ เพราะว่าหมายหน้าเขาตอนนี้เขาเริ่มเกี่ยวไปแล้วครับน้ำก็ไหลมาครับพี่น้อง น้ำขึ้นคลองก็ขึ้นครับ มากับกรงมือนี้ครับกรงเป็นกรง กรงแบบเหยียบนะครับ กรงใส่เหยียบเอาครับ เป็นกลไกแบบ ซับแรงนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเหยียบครับหนุ่มเขามาหนีปุ๊บเขามาเหยียบ เหยียบไก่ปุ๊บ ลั่นนะครับ มีตัวล็อกอยู่ต่างหากครับ อ่ะมือเสาจะคอยมายาน้ำกันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวกันพ่อไม้ดีๆจังคอยท้ายบ้างนะครับ มาเจอไม้สวยๆกะอยากให้เบิ้งน้ำครับพี่น้อง ห้อยกัดหญ้าครับ ข้างในผมใส่ดวงอีกอันนึงครับผมนะเห็นไหมครับ ใส่ไปสองอันเลยครับ เพิ่นที่มี เพิ่นที่ เลือกเขาอันใด จังใครมาเบิ่งกันน้ำอื่นเสาครับ ส่วนห้อยกัดหญ้าครับ ห้อยกัดหญ้างามเลยครับ ใส่ด้วงด้วย ใส่ กรงด้วยครับ โอเคครับเจอกันมื้ออื่นเช้าครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง ประเดี๋ยวมาหาปลานะครับวันนี้ มากูหนูครับ หลังจากเมื่อวานมาใส่ไว้ครับพี่น้อง มาใส่ไว้กับฝนตกสองรอบครับ ตกช่วงดึกๆประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งนี่แหละ แล้วก็มาตก เลาะขอดีแกงดีครับ ยามหนูน้ำกันครับพี่น้องมันยังมีตัววะ โอ้ยยานงูอยู่เด้ ใจกงมันนี่อันหนึ่งครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งฟังคุณกัน ว่า นี่หลบบัดเลย โอ้ย กุ้งกับบ่มาเลยครับพี่น้องเอ้ยฝนตกครับปะเนี่ย กุ้งไม่เข้าเลยครับ ไปฟังพูดครับพี่น้องบัดนี้ ถูกฟังนี่ครับพี่น้อง มันจะมีตัวบ่ ทั้งดวงทั้งโกงครับ นี่อย่างนี้ นี่โกงครับนิ่งคือกันละโอ้ยฝนเลยฝน เทียดเส้นหักแท้ ปาดโถ ฝนตกครับ มันจะมีตัวเขาวะพี่น้อง นี่ก็นิ่งครับกง โอ้ย ฝนตกหนักเกิน ไปต่อครับน้องไปอยู่มานี่ หาเบิ่งก่อนผมใช้ฟังได้เนี่ยบุ เสียงน้อมันดวง ผมลงหม่องตัวนี้ นะครับเจอแล้ว เสร็จแล้ว ใช่ไปเสร็จแล้วพี่น้อง ลงหม่องเนี่ย เห็นต้นไม้ โอ้ยมันมีตัวครับ ไปต่อครับ อืมเก็บมันโกงรีบเก็บมันรีบดวงครับเสร็จละ ใช่ไปเสร็จละ ดวงกันนิ่งอีกครับ โอ้ยฝน ฝนไอ้ฝน มันจะได้ตัวไหมครับวันนี้ หมดแล้วครับฟังนี่ไปตั้งคุณครับนี่ มันจะได้ตัวไหม ไปต่อครับต่อ ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้หกอย่างยากจังหน่อยนะครับ โอ้กงนิ่งครับ นิ่งอีกแล้ว เทศกงไม่ยังดีครับ นิ่งเป็นปราสาทเลย เอาไว้นี่ก่อน ไปไปกันต่อครับ ดูจุดนี้ครับ จุดนี้เป็นไง เอ้ากงลั่นครับพี่น้อง แบบไปนอนนี่เนาะ กงลั่นแต่หนูไม่อยู่ ขึ้นทางไหนเนาะนี่เนาะ อืม ด้วงครับ ด้วงหนังด้วงกับบอด้วงกับบอลัน โอ้ย หนักหนาเลยครับพี่น้องมันนี่ อ๋อนี่มีพ่อตัวป่ะครับมันนี่เดี๋ยวเขามาแก้มือไหมครับมาซ้ำไหมก็ได้ ผมใส่ไปใส่อีก ได้ดวงมันนี้หนึ่ง ดวงผมไปใส่ นั่น โอ้ยผมมีตัวครับ ฟังน้ำกับบ่มีเดิน ฟังนี่ดีที่มีแนวหมาย ใส่ไปใส่ โอ้ยยุง ใส่ไปใส่นอกพี่น้องก็บ่เห็น นี่ <coughs> เอ้าดวงลมๆครับ ดวงลมมีตัวครับเอ้า ยังดีที่มีตัวครับยังไม่ตายด้วย โอ้ เกือบไม่ได้กินพี่น้องเลย หนูกลางๆครับ เห็นเนาะเหลือบ้านน้องนี่ อ่ะไปกันต่อครับพี่น้อง เหลืออยู่จักหลังวัวเดี๋ยวผมจัดการตัวนี้ก่อน โอ้ยุ่งไหม ยุ่งหลายหลายพี่น้อง เห็นน้องดวงผมนี่นะ นี่ ขอปาก ดวงก็ใช่ปะ อืม เอ๋อดวงก็ใช่ คุณแม่หมายอยู่นี่อยู่ ด้วงโอ้ยด้วงนิ่งครับ ไปไปกันต่อครับ สรุปแต้มครับพี่น้อง ได้หนูสดตัวหนึ่งครับติด ติดด้วงครับบ่ตายก็เลยใส่กรงไว้ มันที่ยั่งบ่ พอได้จูได้กินครับ ในวันที่ฝนตกหนักเลยมัน คืนฝนตกหนักครับ วันที่เราจะมาซ้ำนะครับ หาได้ซ้ำได้ครับเพราะว่าห้อยกัดหยามันขึ้นกับมีมีมีปลาปลายอยู่ พอได้อยู่ได้กินครับ อีสานพันสปอร์ตเบิ่มหนาว่างครับ ขอบคุณครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ